ราชันพิชิตหล้าหนึ่งมรรคาสยบฟ้า ตอนที่ 29 แต่งกลอนสักบทไม่ถึงกับตายเสียหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซางเฉาจงยิ้มกระอักกระอ่วนขึ้นมา เมื่อเห็นซางซูชิงไม่มีท่าทีว่าจะเข้ามานั่ง หนิวโหย่วเต้าจึงรีบกล่าวเชิญเช่นกันว่า ท่านหญิงเชิญนั่งพะยะค่ะ ซางซูชิงยิ้มเล็กน้อยพลางปฏิเสธ ข้าใบหน้าอัปลักษณ์กลัวว่าจะทำลายความอยากอาหารของฝ่าซือข้าคอยบรรเลงเพลงขับกล่อมให้ฝ่าซืออยู่ตรงนี้ดีกว่า กล่าวจบก็เดินไปนั่งลงตรงข้างโต๊ะวางกู่ฉิน ปรับท่าทางและจัดวางกู่ฉิน หนิวโหย่วเต้าเองก็ยอมรับว่าใบหน้าของสตรีผู้นี้นั้นค่อนข้างน่าหวาดกลัวจริงดังว่า ที่บอกว่าไม่สวยนั้นล้วนแต่เป็นการพูดให้ดูมีมารยาท ความจริงแล้วมันสามารถส่งผลกระทบต่อความรู้สึกอยากอาหารได้จริงๆ หากนางมานั่งกินอาหารจริงๆ แล้วก็เช่นนั้นนางก็จะต้องปลดหมวกออก นั่นมีเท่ากับเป็นการส่งผลกระทบต่อความอยากอาหารหรอกหรือ แต่จะว่าไปแล้วผู้หญิงที่สามารถยิ้มและยอมรับว่าตัวเองหน้าตาอัปลักษณ์ได้อย่างใจเย็นเช่นนี้ ภายในใจนางจะต้องมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากแน่นอน ใช้ชีวิตมาสองโลกก็แทบจะไม่เคยเจอผู้หญิงแบบนี้เลย ซางซูชิงยิ่งทำให้เขารู้สึกสนใจ ซางเฉาจงที่ได้ยินคำพูดนี้มีสีหน้าเศร้าสร้อยไปเล็กน้อย หากน้องสาวของตนพลาดโอกาสที่จะได้ลบปานอัปลักษณ์ไปแล้วจริงๆเกรงว่านางคงต้องเสียเวลาไปทั้งชีวิตเป็นแน่ เมื่อเห็นซางเฉาจงเหม่อลอยหลานรั่วถิงจึงกระแอมเตือนขึ้นมาเล็กน้อยอะแฮมอะแฮม ซางเฉาจงได้สติกลับมายกจอกสุรากล่าวเชิญ ฝ่าซือเดินทางมายากลำบากยังมิได้ดูแลให้ดีวันนี้ขอชดเชยเชิญดื่มหมดแก้ว คำพูดนี้ของท่านอ๋องทำให้แซ่หนิวรู้สึกละอาย แซ่หนิวขอดื่มให้ท่านอ๋อง หนิวโหย่วเต้ายกแก้วขึ้นมาเตรียมจะดื่มคารวะ ใครจะไปคิดว่าจู่ๆหยวนกังจะยื่นมือมากดไหล่ของเขาเอาไว้ กล่าวเตือนว่าเต้าเหยี่ยอ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากอย่าว่าแต่หนิวโหย่วเต้าเลยกระทั่งซางเฉาจงและหลานรั่วถิงก็ฟังออกว่านี่เป็นการเตือนให้หนิวโหย่วเต้าระวังสุราจะมีพิษทำเอาทั้งสองงอดมองไปทางหนิวโหย่วเต้าไม่ได้ว่าจะทำอย่างไร หนิวโหย่วเต้าไม่พูดอะไรหากแต่แหงนหน้ากรอกสุราเข้าปาก ก่อนจะหันจอกสุราที่ว่างเปล่าให้ทั้งสองคนดูเพื่อบอกว่าไม่มีอะไรปิดบัง เมื่อเห็นเขาไม่ฟังฝ่ามือของหยวนกังก็ยกออกจากไหล่ของเขาแล้วก็มิได้กล่าวอะไรอีกเขาเพียงแค่เตือนในสิ่งที่เตือนได้ พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เรื่องอื่นไม่จำเป็นต้องให้เขาพูดอะไรมาก เชื่อว่าเต้าเหยี่ยอคงจะคิดได้ด้วยตัวเอง สำหรับพฤติกรรมของหยวนกังที่ไม่เชื่อใจพวกเขา ทางนี้เองก็พอจะเข้าใจได้เพราะไม่ถือว่าสนิทสนมกันจู่ๆเชิญมาดื่มสุราเช่นนี้การที่จะรู้สึกสงสัยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่สิ่งที่ทำให้ทางซางเฉาจงรู้สึกประหลาดใจก็คือเหตุใดหยวนกังผู้นี้ถึงดูคล้ายลูกน้องของหนิวโหย่วเต้า หรือไม่ก็คล้ายองครักษ์ที่คอยติดตามอยู่ข้างกาย มิคล้ายว่าเป็นพี่น้องจากหมู่บ้านเดียวกันเลย และเมื่อดูจากหน้าตาแล้วหยวนกังผู้นี้ก็คล้ายจะโตกว่าหนิวโหย่วเต้าอยู่หน่อยด้วย และสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกแปลกใจยิ่งกว่านั้นก็คือระหว่างทางที่เดินทางมาหยวนกังขานเรียกหนิวโหย่วเต้าว่าเต้าเหยี่ยออยู่ตลอดพี่น้องที่เติบโตขึ้นมาด้วยกันจากหมู่บ้านเดียวกันจำเป็นต้องเรียกขานว่าเหยี่ยอหนึ่งด้วยหรือหนิวโหในวอเต้าอายุเท่านี้ใช้คำว่าเต้าเหยี่ยอมาเรียกขานมันดูไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ เสียงพิณกู่ฉินที่ฟังดูผ่อนคลายดังติงตังตังขึ้นมาปลายนิ้วของซังซูทิงเกี่ยวกระวัดสายพิณพยายามบรรเลงท่วงทำนองที่อ่อนโยนและผ่อนคลายออกมาด้วยหวังจะกลบเกลื่อนบรรยากาศที่ดูกระอักกระอ่วนนี้ให้หายไป แสงจันทร์ที่ทอแสงลงมาจากด้านนอกศาลาอาบชโลมอยู่บนร่างของซางซูทิงที่กำลังนั่งบรรเลงพิณทำให้รอบๆตัวนางคล้ายถูกปกคลุมไว้ด้วยแสงจันทร์ท่วงท่าการบรรเลงที่ดูอ่อนช้อยและสง่างามทำให้หนิวโหย่วเต้าต้องเหลือบมองดูพลางลอบถอนใจชีวิตของสตรีนางนี้นับว่าถูกใบหน้านี้ทำลายลงไปจริงๆไม่จำเป็นต้องงดงามอะไรมากนักขอเพียงแค่มีใบหน้าปกติธรรมดาไม่น่าหวาดกลัวด้วยความสามารถและเสน่ห์ของนางก็เพียงพอที่จะดึงดูดบุรุษได้ไม่น้อยแล้วช่างน่าเสียดายนักบางครั้งสวรรค์ก็ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย เมื่อมีเสียงกู่ฉินอันไพเราะช่วยขับกล่อมบรรยากาศก็ดูผ่อนคลายขึ้นไม่น้อย หลานรั่วถิงคิดอยากฉกฉวยโอกาสขณะที่บรรยากาศกำลังดีทำการหยั่งเชิงสอบถามความจริงจากอีกฝ่าย ยังคงเป็นเรื่องของสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ประเดี๋ยวก็ถามเรื่องตงกัวเฮาหรานะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ประเดี๋ยวก็ถามว่าสภาวะเป็นอย่างไรบ้างแต่ทุกคำถามก็ล้วนแต่ถูกหนิวโหย่วเต้าตอบปัดแบบขอไปที บางเรื่องนั้นมิใช่ว่าหนิวโหย่วเต้าจงใจโกหกหากแต่ยังคงเป็นเพราะประโยคนั้นเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสำนักสวรรค์พิสุทธิ์จริงๆส่วนเรื่องเกี่ยวกับตงกัวเฮาหอรานก็เกี่ยวพันไปถึงคันช่องสำริดบานนั้นจึงไม่อยากพูดเรื่องนี้กับคนนอกมากนักส่วนเรื่องสภาวะของเขาการที่สภาวะของเขาก้าวหน้าถึงระดับนี้ได้ในระยะเวลาสั้นๆเพียง5 ปีนั้นถือว่ารวดเร็วเป็นอย่างมากหากจะพูดก็ทำได้เพียงต้องโกหกไปถ้าไม่อยากโกหกก็ทำได้เพียงตอบส่งแบบขอไปที เมื่อเห็นคนผู้นี้ยังคงพูดจาไม่น่าเชื่อถือซางเฉาจงจึงลอบขุ่นเคืองหนิวโหย่วเต้าอยู่ในใจอีกครั้ง ทว่าหลานรั่วถิงนั้นเป็นคนสุขุมเยือกเย็นเขามิได้ใส่ใจในคำพูดเหลวไหลของหนิวโหย่วเต้าเมื่อเห็นอีกฝ่ายจงใจที่จะหลีกเลี่ยงคำถามเหล่านั้นอีกทั้งเขาเองก็ไม่อยากทำให้บรรยากาศเสียจึงเปลี่ยนประเด็นไปเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายแทนได้ยินท่านหญิงบอกว่าฝ่าซือมากความสามารถเพียงเอ่ยปากก็ออกมาเป็นบทกวีไม่ทราบว่าฝ่าซือยินดีให้ข้าได้เปิดหูเปิดหรือไม่ หนิวโหย่วเต้ายังคงโบกมือบอกปัดไปว่าท่านหญิงกล่าวชมเกินไปแล้วเพียงแค่แต่งไปเรื่อยเปื่อยเท่านั้น หลานรั่วถิงหัวเราะฮ่าฮ่าพลางกล่าวฝ่าซือแต่งเรื่อยเปื่อยอีกครั้งจะเป็นไรไป หนิวโหย่วเต้ายังคงบอกปัดบทกลอนบทกวีเป็นเพียงสิ่งที่ใช้หาความบันเทิงไม่ควรค่าให้นำออกมาแสดงต่อหน้าทุกคนเทียบไม่ได้กับการนำทัพออกศึกของท่านอ๋องอย่าไปพูดถึงเลย หลานรั่วถิงกล่าวคำพูดนี้กล่าวผิดแล้วบทกลอนบทกวีจะเป็นเพียงสิ่งที่ใช้หาความบันเทิงได้อย่างไร ดังคำกล่าวที่ว่าพละกำลังอันแข็งแกร่งสามารถหยุดความวุ่นวายในใต้หล้าสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดสามารถทำให้อาณาจักรร่มเย็นประชาราษฎร์เป็นสุขหากจะพูดให้เห็นภาพแล้วก็นั่นคือกลอนที่ดีบทหนึ่งสามารถปลุกขวัญและกำลังใจของทหารกล้าได้หากจะพูดให้เห็นภาพยิ่งกว่านั้นแล้วก็นั่นคือกลอนบทหนึ่งมีค่าพันทองคำในเมืองหลวงเพียงพอให้คนธรรมดาสามารถใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องกังวลไปได้ทั้งชีวิตแล้วสิ่งที่ยอดเยี่ยมในทุกๆด้านเช่นนี้มันจะไม่ควรค่าแก่การแสดงให้ทุกคนได้ดูได้อย่างไรหนิวโหย่วเต้าตาเป็นประกายลองถามขึ้นมาว่าพันทองคำ มีค่าขนาดนั้นเลยหรือภายในใจเขาลอบกล่าวพึมพำขึ้นมาหากเป็นจริงอย่างที่อีกฝ่ายว่าเช่นนั้นปัญหาเรื่องเงินทองของเขากับเจ้าลิงก็มีทางแก้ไขแล้วคนที่เติบโตขึ้นมาจากโบราณคดีอย่างพวกเขาอย่างอื่นอาจจะไม่มีแต่ของในยุคสมัยโบราณกลับมีอยู่เยอะแยะมากมายจนนับไม่หวาดไม่ไหวจากที่เคยลองใช้กับทางซ่งเหยี่ยนชิงมาแล้วดูแล้วน่าจะได้ผล แน่นอนหลานรั่วถิงกล่าวยิ้มยิ้มก่อนจะเชื้อเชิญอีกครั้งว่าท่านหญิงมาบรรเลงพิณขับกล่อมให้ฝ่าซือด้วยตัวพระองค์เองอีกทั้งบรรยากาศที่นี่ยังงดงามถึงเพียงนี้หวังว่าฝ่าซือคงจะไม่ทำให้พวกข้าต้องผิดหวัง บทกลอนบทกวีนั้นข้าไม่เป็นจริงๆหนิวโหย่วเต้ายังคงคิดปกปิดแต่อีกฝ่ายยกเหตุผลมามากมายขนาดนี้แล้วเขาจึงได้แต่ต้องฝืนตอบรับไปเพื่อจะได้ไม่ยืดเยื้อวุ่นวายเพราะว่าเขากินข้าวของอีกฝ่ายอีกทั้งภายหน้ายังมีเรื่องให้อีกฝ่ายช่วยเหลือดังนั้นจึงชี้ไปทางหยวนกังที่อยู่ด้านหลังกล่าวว่าแต่ว่าน้องชายของข้าผู้นี้นับว่าเป็นอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวให้เขาร่ายกลอนแทนข้าก็แล้วกัน หยวนกังที่ลอบสังเกตดูเหตุการณ์รอบด้านเพื่อเฝ้าระวังตกตะลึงไปทันทีเมื่อได้ยินเช่นนี้เขามองหนิวโหย่วเต้าอย่างงุนงงนึกว่าตัวเองฟังผิดไปจะให้ผมแต่งกลอนเนี่ยนะ เต้าเหยี่ยอคุณบ้าหรือเปล่าแต่ซางเฉาจงพอได้ฟังกลับนึกรู้สึกสนใจขึ้นมาเห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกสนใจในตัวหยวนกังมากกว่าหนิวโหย่วเต้าดวงตาเปล่งประกายหรือว่าอีกฝ่ายจะเก่งทั้งบุญทั้งบู จึงยกจอกสุรากล่าวเชิญทันทีเป็นเกียรติที่ได้รับฟัง หยวนกังตอบกลับไปคำหนึ่งไม่เป็นอัญประกาศคู่จุลภาคจุดจุดอัญประกาศคู่ซางเฉาจงกระอักกระอ่วนอีกครั้งจอกสุราในมือจะวางก็ไม่ได้จะถือไว้ก็ไม่ได้ บรรยากาศกลับมาอึดอัดอีกครั้งหนิวโหย่วเต้ารีบเหลียวหน้ามาตำหนินี่เจ้าลิงนายนี่มันน่าเบื่อจริงๆก็แค่แต่งแต่งออกมาบทหนึ่งก็สิ้นเรื่องไม่ใช่เหรอ หยวนกังถลึงตาใส่เขาอยากจะด่าโคตรเง่าของเขาจะให้ผมแต่งกลอนบ้าอะไรล่ะผมแต่งไม่เป็นแล้วว่าจะให้ผมแต่งยังไงมันนึกจะแต่งก็แต่งได้เหรอ เร็วหน่อยแต่งแต่งออกมาบทหนึ่งเร็วๆหนิวโหย่วเต้าเหลียวหน้ากลับไปเร่งเขาขณะเดียวกันก็ขยิบตาส่งสัญญาณให้เขา ทั้งสองคนถือว่ารู้ใจกันปกติเพียงแค่ขยิบตาก็เข้าใจถึงความคิดของอีกฝ่ายได้แล้วหยวนกังมองดูการขยิบตาที่แฝงไว้ด้วยความหมายลึกซึ้งของเขาเข้าใจความหมายในทันทีมีหรือที่เต้าเหยี่ยอจะไม่รู้ว่าตัวเองแต่งกลอนไม่เป็นที่พยายามบีบบังคับกันเช่นนี้แท้ที่จริงแล้วมิใช่ต้องการให้ตนเองแต่งกลอนออกมาหากแต่ต้องการให้ตัวเองลอกกลอนมาบทหนึ่ง ภายในใจหยวนกังลอบด่าอีกฝ่ายว่ารอเดี๋ยวเถอะก่อนจะหันมองซ้ายมองขวาสายตาไปหยุดอยู่ที่แม่น้ำด้านนอกก่อนจะหันหน้ากลับมาอีกครั้งใบหน้าเรียบเฉยไร้ความรู้สึกเขายักคิ้วมองหนิวโหย่วเต้าสายตาแฝงไว้ด้วยความในบางอย่าง หนิวโหย่วเต้ารู้สึกเย็นวาบขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อเห็นสายตาของเขาเนื่องเพราะรู้จักเขาเป็นอย่างดีรู้ว่าเจ้าลิงนั้นมิใช่คนที่จะมารังแกกันง่ายๆเช่นกันเขาคือคนที่ฆ่าคนได้โดยไม่กระพริบตาภายในใจรู้สึกคล้ายเจ้าลิงกำลังเตรียมจะทำอะไรที่เลวร้ายบางอย่างจึงรู้สึกเสียใจขึ้นมาเล็กน้อยที่บีบบังคับเขาเช่นนี้ก่อนจะเหลียวหน้ากลับไปจิบสุราด้วยความรู้สึกหวาดกลัว หยวนกังพลันเอ่ยออกมาว่าธาราไหลเชี่ยวสู่บุรพาเสมือนดังเหล่าผู้กล้าลาจากหาย เพียงแค่ประโยคนี้หนิวโหย่วเต้าถึงกับส่งเสียงอื้อออกมาเกือบจะสำลักสุราคิดไม่ถึงว่าเจ้าลิงจะท่องกลอนบทนี้ขึ้นมา เฝ้าถกเถียงชอบชั่วมิวางไวสุดท้ายล้วนว่างเปล่าไม่จีรังมีเพียงขุนเขาคีรียังคงอยู่สุริยงคอยเปล่งแสงมีแปรผันคงโดดเดี่ยวอยู่ริมน้ำทุกคืนวันเฝ้ามองดูการผันเปลี่ยนจนชาชินได้พบเจอเพื่อนยากยากผ่านพบมือยกจอกรำสุราใจสุขสันต์ทุกเรื่องราวจากอดีตถึงปัจจุบันล้วนฝังตรึงอยู่ในใจของผู้คนหยวนกังที่ท่องออกมาอย่างไร้ชีวิตชีวาปิดปากลงบทกลอนที่ดีเมื่อออกมาจากปากของเขากลับฟังดูไร้ซึ่งสัมผัสและความงดงาม แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้มันก็ยังทำให้ซางเฉาจงและหลานรั่วถิงรู้สึกตกตะลึงกลอนบทนี้ช่างเข้ากับทิวทัศน์เป็นยิ่งนักเพียงแค่ได้ฟังก็ทำให้ทั้งสองคนเกิดความรู้สึกนับร้อยขึ้นมาในใจ เสียงกู่ฉินเองก็หยุดลงไปแล้วเช่นกันเมื่อกลอนถูกท่องออกมาได้ครึ่งหนึ่งซางซูชิงที่กำลังบรรเลงกู่ฉินก็เงี่ยหูตั้งใจฟังโดยไม่รู้ตัวอดไม่ได้ที่จะหยุดบรรเลงเพลงในเวลานี้นางหันหน้ามองไปทางหยวนกังที่มีสีหน้าเรียบเฉยดวงตาที่อยู่ภายใต้หมวกผ้าแพรดูเหม่อลอยสายตาที่จ้องมองดูหยวนกังกวาดมองดูเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยความรู้สึกมหัศจรรย์ช่างคิดไม่ถึงจริงๆกลอนดีคำนับหนึ่งจอกซางเฉาจงร้องชมเสียงดังทั้งยังลุกขึ้นยืนพลางยกจอกสุราด้วยความรู้สึกตื่นเต้น หลานรั่วถิงลุกขึ้นพลางยกจอกสุราเช่นกันส่ายศีรษะพลางอุทานว่าคิดไม่ถึงว่าน้องหยวนจะมีความสามารถเช่นนี้แอบซ่อนเอาไว้อยู่ ฮ่าฮ่ากลอนดีกลอนดีหนิวโหย่วเต้าเองก็ยกจอกสุราลุกตามขึ้นมาใบหน้าแฝงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ หยวนกังกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยขึ้นมาประโยคหนึ่งข้าไหนเลยจะแต่งกลอนอันใดได้นี่เป็นกลอนที่ในอดีตเต้าเหยี่ยอแต่งขึ้นมาข้าเพียงแต่เอามาท่องให้ฟังเท่านั้น ซางเฉาจงหลานรั่วถิงซางซูชิงต่างมองไปที่หนิวโหย่วเต้าอย่างตกตะลึง อย่าพูดเหลวไหลแน่เจ้าเป็นคนแต่งก็บอกเจ้าเป็นคนแต่งสิแค่แต่งกลอนสักบทมันจะตายหรือไงหนิวโหย่วเต้าหันไปทำไม้ทำมือบอกให้หยวนกังหยุดพูดทั้งยังถลึงตาใส่เขาด้วยที่แท้เจ้านี่ก็เตรียมจะแก้แค้นเขาแบบนี้นี่เองจากนั้นเขาก็หันไปพูดยิ้มยิ้มกับทั้งสามคนอีกว่าเป็นกลอนดีจริงๆคารวะหนึ่งจอกดื่มดื่มดื่ม ก้มหน้าก้มตาดื่มสุราต่อแต่ใครจะไปรู้ว่าหยวนกังจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาขึ้นมาอีกเต้าเหยี่ยอไม่เพียงแต่จะแต่งกลอนบทนี้ขึ้นมาแต่เต้าเหยี่ยอยังแต่งทำนองให้มันด้วยเวลาบรรเลงขับร้องขึ้นมาไพเราะอย่างยิ่ง ข้าเป็นคนทึงทื่อไม่รู้จักวิธีพูดคุยกับคนอื่นข้าไม่เคยพูดโกหก ครืดหนิวโหย่วเต้ากลั้นเอาไว้ไม่ทันสำลักสุราออกมาลูบหน้าอกพลางไอออกมาไม่หยุดเกือบสำลักจนหายใจไม่ออกเขานึกว่าการแก้แค้นของเจ้าลิงจะจบแล้วคิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะเก็บการแก้แค้นที่รุนแรงยิ่งกว่านั้นไว้เบื้องหลังจึงนึกเสียใจเป็นอย่างมาก ทั้งสามคนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามมองดูสุราที่เขาพ่นออกมาจนสาดกระจายเต็มโต๊ะอย่างตกตะลึงท่าทางดูงุนงงเล็กน้อยบนโต๊ะเต็มไปด้วยน้ำลายของคนผู้นี้เกรงว่าสุราและอาหารคงจะกินต่อไปไม่ได้แล้ว เมื่อเทียบกันแล้วทั้งสามคนค่อนข้างเชื่อในคำพูดของหยวนกังมากกว่าส่วนคำพูดของหนิวโหย่วเต้านั้นพวกเขารู้สึกว่าไม่ค่อยน่าเชื่อถือ หลานรั่วถิงเช็ดหยดสุราที่สาดกระจายอยู่บนใบหน้าลองถามอีกว่าบรรเลงขับร้อง ฝ่าซือยังเล่นเครื่องดนตรีเป็นด้วยหรือหยวนกังกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยียบเหมือนดั่งคมมีดต่อไปว่ามิใช่แค่เป็นแต่เครื่องดนตรีโบราณไม่มีอะไรที่เขาเล่นไม่เป็นสิ่งที่เขาถนัดที่สุดก็คือสีเอ้อหู แค่แค่หนิวโหย่วเต้าที่ไอไม่หยุดยังคงตั้งตัวไม่ทันโบกมือไปทางเจ้าลิงไม่หยุดเพื่อบอกให้เขาหุบปาก สีเอ้อหูคือสิ่งใด ซังซูชิงกล่าวถามอย่างสงสัยใคร่รู้ในโลกนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเอ้อหูนางนึกว่าสีเอ้อหูคือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งไม่รู้ว่าสีคือคำกริยา นี่เรียกได้ว่าเป็นการแทงซ้ำหนิวโหย่วเต้าไอแคกแคกแคกไม่หยุดเกือบจะหายใจไม่ทันรีบสงบสติอารมณ์แล้วโคจรลมปราณระงับเอาไว้ โปรดติดตามตอนต่อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ